สวัสดีค่ะ เลขคำนวณหวยลาวนะคะ ประจำงวดของวันที่ 3 มิถุนายนค่ะ ชุดแรกนะคะที่เราจะลงให้รับชมก็จะเป็นชุดคำนวณนะคะ เลข 3 ตัวท้ายเนาะ เริ่มคำนวณนะคะ วันที่ 20 พฤษภาคม ไล่ไป 20 24 27 แล้วก็ 31 นะคะ ก็จะเป็นสถิติที่เรานำมาให้รับชมทั้งหมด 3 งวดย้อนหลังเหมือนเคยนะคะ แล้วก็มันก็จะเกิดจากสูตรทั้งหมด 3 สูตรนะคะ บางสูตรก็เป็นสูตรเก่า แล้วก็ผสมกับสูตรใหม่นะคะ เพราะว่างวดที่แล้วมีเลขเข้าแค่บางตัวนะคะ ก็เลยทำให้มีสูตรที่ใช้ต่อเนื่องไม่กี่สูตรเท่านั้นเองนะ แล้วก็ตัวเลขชุดนี้ก็จะคัดออกมาจากชุดที่เป็นเลขเด่นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่รอชุดสรุปวิเคราะห์นะคะ เดี๋ยวก็จะลงให้ในคลิปต่อไป จากสูตรที่เราใช้นะคะ เริ่มคำนวณเลย มันก็จะมีหลักหมื่นนะคะ เป็นเลข 3 บวกกับหลักพันคูณด้วย 2 นะคะ 9 2 ได้เท่ากับ 18 บวกกับหลักร้อยเป็นเลข 1 คูณกับ 2 นะคะ บวกด้วยเลข 3 คงที่ 3 บวก 8 ได้ 11 11 บวกกับ 2 ได้ 13 นะคะ แล้วก็ 3 บวก 3 ได้เท่ากับ 6 สูตรที่ 2 นะคะ ใช้หลักร้อยคือเลข 1 คูณด้วย 3 บวกกับหลัก 10 คือเลข 6 คูณ 2 ได้เท่ากับ 12 หลักหน่วยคูณด้วย 2 นะคะ ได้เท่ากับ 2 บวกด้วย 3 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 3 ได้เท่ากับ 10 สูตรที่ 3 นะคะ หลักพันคือ 9 คูณ 2 ได้ 18 หลักร้อยนะคะ เป็นเลข 1 หลัก 10 คือ 6 คูณ 2 ได้เท่ากับ 12 บวกได้ 3 คงที่ 8 บวก 1 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 11 11 บวก 3 ได้ 14 งวดแรกนะคะ เราได้เป็นเลข 604 ได้ตรงกับผลของวันที่ 24 เลย ก็คือเลข 604 นะคะ 3 ตัวท้าย งวดต่อไปนะคะ ของวันที่ 24 หลักหมื่นนะคะ เป็นเลข 3 บวกกับหลักพันนะคะ เป็น 0 คูณ 2 ได้เท่ากับ 0 หลักร้อยคือ 6 คูณ 2 ได้ 12 บวกกับ 3 คงที่ 3บวกกับ0นะคะได้3แล้วก็บวก2ได้5เอา5บวก3นะคะได้เท่ากับ8ตัวต่อไปนะคะหลักร้อยเป็นเลข6คูณ3ได้18หลัก10เป็น0นะคะคูณ2ได้0หลักหน่วยคือ4 4คูณ2ได้8บวกกับ3คงที่8บวก8ได้16 6บวก3ได้เท่ากับ9ตัวที่3นะคะหลักพันคือ0คูณ2ได้0หลักร้อยคือ6 10ในรอบนี้เป็น0นะคะบวกกับ3คงที่6บวก3ได้9ได้มาเป็นเลข899นะคะซึ่งก็ได้ตรงกับผลของวันที่27 3 899นะคะตัวนี้เราก็ได้899ก็เป็นอันว่าสูตรนี้ชุดนี้นะคะปักหลัก110หน่วยเลยตั้งแต่งวดแรกนะคะเพราะว่าในงวดของวันที่27ปกติเราก็จะปักหลักจากงวดนี้ให้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า2งวดนี้ตรงแล้วเนี่ยก็แสดงว่างวดนี้ก็จะตรงด้วยก็แสดงว่าสูตรชุดนี้ปักหลักมาเลย110หน่วยสำหรับงวดนี้นะคะหลักหมื่นเป็นเลข8บวกกับหลักพันหลักพันคือ9คูณ2ได้18หลักร้อยคือ8คูณ2ได้16บวกกับ3คงที่6 8บวก8ได้16 6บวก6ได้12นะคะ2บวก3ได้5สูตรที่2นะคะหลักร้อยก็คือ8คูณ3ได้24หลัก10คือ9 9คูณ2ได้18หลักหน่วยเป็น9คูณ2ได้18บวกกับ3คงที่4บวก8ได้12นะคะ2บวก8ได้10 10บวก3ได้13สูตรที่3หลักพันคือ9คูณ2ได้18หลักร้อยคือเลข8หลัก10เป็น9คูณ2ได้18บวกได้3คงที่8บวก8นะคะได้16 6บวก8ได้14 4บวก3ได้เท่ากับ7ก็จะได้ออกมาเป็นเลข537นะคะก็ได้ตรงกับผลของวันที่31เลย มางวดต่อไปนะคะ หลักหมื่นในรอบนี้เป็นเลข 6 หลักพันเป็นเลข 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 หลักร้อยนะคะเป็น 5 คูณ 2 ได้ 10 บวกกับ 3 6 บวก 8 ได้ 14 4 บวก 3 ได้เท่ากับ 7 ตัวต่อไปนะคะ หลักร้อยคูณด้วย 3 5 3 ได้ 15 หลัก 10 เป็นเลข 3 คูณ 2 ได้ 6 หลักหน่วยคือ 7 คูณ 2 ได้ 14 บวกกับ 3 5 บวก 6 ได้ 11 11 บวกกับ 4 ได้ 15 5 บวก 3 ได้เท่ากับ 8 สูตรที่ 3 นะคะ หลักพันคือ 4 คูณ 2 ได้ 8 หลักร้อยเป็น 5 หลัก 10 คือ 3 คูณ 2 ได้ 6 บวกกับ 3 คงที่ 8 บวก 5 ได้ 13 นะคะ 3 บวก 6 ได้ 9 9 บวก 3 ได้เท่ากับ 12 ได้เป็นชุดตัวเลขนะคะ 7 8 2 ปักหลักเลยนะคะสำหรับชุดนี้ก็เอามาจับชุด 2 ตัวนะคะ เน้นที่ตัวเลขบนก็จะได้เลข 7 8 7 2 นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย 8 2 ค่ะ ก็เป็นแนวทางที่สรุปสั้นๆออกมานะคะสำหรับเลขคำนวณที่คำนวณในรอบนี้ตรงกับหลักที่ออกเลยก็คือ 110 หน่วยนะคะสำหรับตัวเลขชุดนี้ถ้าเกิดใครที่ชอบก็สามารถนำไปกลับได้นะคะหมายถึงว่าตำแหน่งสูตรอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะแต่ว่าถ้าเกิดชอบเลขชุดนี้ก็ลองกลับ 8 7 2 2 7 8 แบบนี้นะคะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีค่ะ